สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้มาส่งคุณปู่ครับ kobelco sk045 โบกรถนะ โบกรถนะ ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ ปทุมรัตน์ ร้อยเอ็ดครับ โชคดีมีชัยครับ kobelco sk045 จากบุรีรัมย์ไปอยู่ร้อยเอ็ด อำเภอปทุมรัตน์ โชคดีมีชัยมั่นหมาน เฮงเฮงรวยรวย โอ้ ตัวเดิมยังแรงอยู่ครับ โอเคครับ โชคดีมีชัย ไปก็ให้ได้เงินแสนเงินล้านครับ พอแล้ว FM 1M อ๋อนึกว่า 3M บุรีรัมย์ไป ร้อยเอ็ด ก็ รถยอดนิยมครับ ช่วงล่างเต็มโซ่บางนิดหน่อย สมราคาครับ จบกันที่59เอาโซ่มารัดบ่ ต้องรัดโซ่บ่ โอ้นี่ครับ บันไดพับ แกมีรถเกี่ยวครับมีรถเกี่ยวแล้วก็
ถ้าว่าเราเลือกว่าซื้ออะไร
ถ้าดีซื้ออยู่
ทำเอง
ผมจะทำแบบมาเลย เดี๋ยวมันลงมาอยู่
ซักอยู่บ่
เก็บบันไดอยู่
ซักอยู่บ่
ว่าเราตัวบันได บันไดตก
อ๋อ เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยเฮงเฮงรวยรวย ไม่ตัวหนังสือญี่ปุ่นยังอยู่เลย เครื่องจักแห้งเอา
ฮะ
ตัวนี้เครื่องเท่าไหร่
รถเกียร์เท่าไหร่
เทเลอร์
220สองเท่า
ยกไม้บ่
ฮะ
ยกเครื่องไม้บ่
บอกครับตัวมาตัวนี้เลย
อ๋อซื้อมาจากแสนนี่
ผมซื้อมา แล้วซื้อตอนซื้อมามันบ่มีแพ้มาเห็นเอาเราซื้อ
อ๋อ
มา600,000กว่า
ซื้อเป็น10 ล้อมาบ่
แม่นเป็นซื้อเป็นซื้อหัวแท็กซี่
เป็นคอกมา
บอเขาถอดกระบะออกแล้ว
อ๋อครับ
แต่มันเป็นรถหางบ่มันรถประกอบ
หัวเชสซี
งานเขาจะซื้อมา
อ๋อ
ผมซื้อมา60กว่า
เฮ็ดหางมันจากแสนเนี่ย
ผมมาเห็นอะไรยังไงเบิดแสนกว่าบาท
อ๋อ
โอ้ ดีเลยว่ะครับรถยอดเลยดี
ยอมยอมยอม
เอารถนี่สุดยอดเลยป่ะ
ขนาดรถเก๋งยังตามบ่ทันเลย
ก็โดนบี้เลย
รัดว่าแสน ลอกรัดรัด
ก็ดอกรัดดอก
เอาเป็นหยัง
ก็เป็นหยังบ่มีลึก
ครับ โอเคครับโชคดีมีชัย
ไป
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ
แล้วก็ผมได้สิมาเอาอยู่เด้อมีโอกาส
ครับ โอเค ติดรถเลยโชคดีครับเดี๋ยวทักหา มัน
นี่ยังก็ดีข้าเลยโทรถามปรึกษานะ
ครับครับครับได้
หน้าปังไปอยู่บ่
ไป
เดี๋ยวถ้าผมไปผมจะโทรบอกนะ
นาปังบอกมาเลย บอกล่วงหน้าเลยเดี๋ยวไป แกมีรถเกี่ยวครับท่านใดต้องการรถเกี่ยวมีนะร้านต้นๆนะครับ23 12แล้วก็ J2 เดินทางปลอดภัยร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยอ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ